อ่ะ นิยามถัดไปเป็น3คำนะครับมีคำว่าสถานะกระบวนการแล้วก็วัฏจักร นะครับ คำว่าสถานะก็ เอ้ยโทษคำว่าสภาวะไม่ใช่สถานะโทษทีเอาใหม่3คำมีสภาวะนะครับ ภาษาฝรั่งเรียก state มีสภาวะนะครับแล้วก็มีคำว่ากระบวนการนะครับ process แล้วก็มีคำว่า วัฏจักรหรือว่า cycle นะครับ สภาวะเนี่ยหมายถึงจุด คุณนึกภาพอย่างนี้แล้วกันนะสมมติคุณ มีแกน x แกน y ครับสมมุติคุณจะระบุตำแหน่งของอะไรสักอย่างนึงเราก็ตั้งแกน x แกน y แกน z ใช่ไหม ใช่ไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ถ้าคุณจะบอกว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนคุณก็ตั้งแกน x y z ขึ้นมาใช่ไหมเอามันไปปักไว้ที่จุดอ้างอิงใช่ไหมครับ ใช่ไหมแล้วก็บอกว่ามันอยู่ที่พิกัดไหนใช่ป่ะ ถูกไหมไอ้การบอกตำแหน่งอ่ะ ไอ้ตัวตำแหน่งอ่ะก็คือสภาวะ เช่นตอนนี้น้ำอยู่ที่ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ โอเคไหมหรือว่าน้ำยาแอร์ของเราตอนนี้อยู่ที่ความดันเท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ โอเคไหมไอ้สิ่งนั้นน่ะเรียกว่าสภาวะ นะครับไอ้ตำแหน่งที่บอกว่าความดันเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยเรียกว่าสภาวะ โอเคไหมไอ้ตัวที่บอก ตำแหน่งเราจะเรียกว่าถ้าเป็นตำแหน่งของสิ่งของมันก็คือ x y z ใช่ไหมมันคือพิกัดใช่ป่ะ สิ่งที่บอกตำแหน่งคือพิกัดใช่ไหม ยังเก็ตอยู่ไหมเนี่ยยังเข้าใจผมอยู่ไหมเนี่ย ก็คือ ตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่อยู่เนี่ยมันคือสภาวะใช่ไหมส่วนตัวที่บอกว่าตำแหน่งนั้นอยู่ที่ไหนก็คือพิกัดใช่ไหมในทางเทอร์โมตำแหน่งก็คือสภาวะ โอเคไหมครับแล้วสิ่งที่บอกสภาวะก็คือ คุณสมบัติหรือว่า property ได้แก่พวกอุณหภูมิความดันความปริมาตรจำเพาะความหนาแน่นพลังงานภายใน enthalpy entropy พวกนี้มันเป็น คุณสมบัติเนาะ นี่เดี๋ยวมีเรื่องภาษาไทยอีกคำว่าคุณสมบัติเนี่ยหรือว่า property เนี่ยจริงๆเขาให้เรียกว่าสมบัติเฉยๆเพราะสมบัติเป็นคำกลางๆคำว่า property หมายถึงสมบัติถ้าคุณสมบัติแปลว่าเป็นสมบัติที่ดีเว้ย เพราะคำว่าคุณแปลว่าดีเขาก็ไม่ค่อยใช้คำว่าคุณสมบัติแต่ว่า ก็ผมเรียนมาตั้งแต่เด็กอะผมใช้คำว่าคุณสมบัติมาตลอดเลยอะจะให้ใช้สมบัติเฉยๆผม พูดไม่ถนัดนะแต่ว่าความหมายก็คือคำนี้แหละนะ property หรือสมบัติเนี่ยนะครับอ่ะ ตัวนี้นะผมก็เลยจดแบบที่ผมเข้าใจเองนะตัวนี้ก็หมายถึงจุดหรือว่าตำแหน่งใช่ไหม ใช่ไหมอาจจะมาร์กไว้อันนี้เป็นจุดนะครับซึ่งแล้วผมก็บอกต่อว่าเฮ้ย บอก พิกัดด้วยสิ่งที่เรียกว่าคุณสมบัติหรือว่า property เนาะ โอเคนะครับมันคือจุดนะมันคือจุด ส่วน process คืออะไร process ก็คือ กระบวนการผมมองว่ามันเป็นเส้นทาง คือคำว่ากระบวนการเนี่ยมันหมายความว่า มันคือสิ่งนี้เว้ย เห็นไหม มันคือระหว่างทางจากสภาวะหนึ่งไปยังอีกสภาวะหนึ่งเนี่ยอันนี้คือกระบวนการ คือเส้นทางที่มันเดินเนี่ยเรียกว่ากระบวนการจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยจริงๆมันก็มีเส้นทางได้หลายๆเส้นทางใช่ปะ ที่มันจะพาเราเริ่มจากจุดเดียวกันไปจบที่จุดเดียวกันเนี่ยจริงๆมันเป็นไปได้หลายเส้นทางเนาะ โอเคไหมงั้นเดี๋ยวตอนที่คุณเรียนวิชานี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะเจอว่าโอ้มันมีกระบวนการสารพัดชนิดเลยเว้ย ที่มันสามารถพาจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้เหมือนกัน จุดเดียวกันน่ะจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองเนี่ยเดียวกันเนี่ยได้แต่ว่าเดินอาจจะเดินคนละทางได้ โอเคไหมแล้วพอเดินคนละทางเนี่ยไอ้พลังงานที่มาเกี่ยวข้องกับเส้นทางแต่ละเส้นทางก็ไม่เท่ากันอีก โอเคไหมครับ process คือเส้นทางเนาะ แล้ววัฏจักรคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ ก็เรียกมันแบบ มันเป็นอะไรวัฏจักรหรือจะวงจรก็ได้ เพราะความหมายของวัฏจักรก็คือคุณเริ่มต้นที่จุดใดจุดหนึ่งหรือว่าสภาวะใดสภาวะหนึ่งนะคุณจะไปไหนก็ได้นะ แต่ตอนจบอ่ะ ต้องกลับมาที่เดิม โอเคไหม ผมก็จะวาดอย่างนี้ โอเคไหมคือ วัฏจักรอ่ะ มันคือกระบวนการหลายๆกระบวนการมาประกอบกัน โอเคไหมครับแต่ข้อแม้สำคัญก็คือ เริ่มจุดไหนกลับมาจุดนั้น โอเคไหม อันเนี้ยถ้าเป็นผมอ่านหนังสือเจอแบบนี้นะผมจะเริ่มมีคำถามเกิดขึ้นในหัวนะว่าอ้าวแล้ววัฏจักรหนึ่งวัฏจักรเนี่ยมันต้องประกอบด้วยกระบวนการอย่างน้อยกี่กระบวนการวะ ถ้าเป็นคนส่วนหนึ่งอาจจะบอกว่า3ใช่ไหมก็1ไป2 2ไป3 3กลับมา1อะไรเงี้ย แต่ว่าดูจากรูปบนนี้เป็นไง แค่2ก็พอใช่ป่ะ1ไป2 2กลับมา1นี่เป็นวัฏจักรแล้วนะ ใช่ไหมมันเข้านิยามไหมครับ ประกอบด้วยกระบวนการหลายๆกระบวนการใช่ไหม2นี่นับว่าหลายอย่าง อะไรที่ไม่ใช่1กูก็เรียกหลายหมดแหละ ใช่ไหมแล้วมันไปแล้วมันกลับมาจุดเดิมไหม เนี่ยวัฏจักรอะ โอเคไหมครับมันอันนึงที่อยากให้ฝึกนะคือเรื่องนิยามทั้งหลายนะ โอเคนะ เพราะว่าเวลาคุณไปไกลๆแล้วไปเจอปัญหาซับซ้อนเนี่ยแล้วคุณเริ่มงงๆอ่ะ คุณต้องถอยกลับมาเริ่มที่เบสิกที่สุดอ่ะแล้วค่อยๆไล่ไป นึกออกไหมครับ ไหวไหมเนี่ยตื่นยังเนี่ย เสียงผมง่วงไหม ง่วงนะกูฟังตัวเองกูยังง่วงเลยแต่ว่า นี่แหละทนทนไป ไม่มีคนอื่นสอนแล้ววิชานี้มีผมคนเดียวงั้นคุณต้องทนอย่างเดียวนะครับ อ่ะทีนี้ property เนี่ยในนั้นก็จะไปต่ออีกนะคำว่า property หรือคุณสมบัติเนี่ยแบ่งเป็นอีก2อย่างนะ property ก็จะแบ่งเป็นอะไรมั่ง เห็นคำนี้ไหม intensive เห็นไหมครับ พวกนี้เด็กๆโดนบังคับให้เขียน mind map ไหม ถูกบังคับให้ใช้ mind map ไหม เขียนให้เป็นต้องคนละสีต้องเส้นใหญ่ต้องไม่เขียนหนังสือบนเส้นต้องไม่เขียนหนังสือปิด ตรงปลายเพราะว่าเดี๋ยวมันไหลไปต่ออะไรเงี้ยมันมีไหมได้เรียน mind map ไหม กฎเกณฑ์เยอะเหลือเกิน พอคุณหัดใช้ตามกฎเกณฑ์เป็นแล้วคุณก็ทิ้งกฎไปเลยนะแล้วก็ใช้แบบที่ตัวเองถนัดนะผมก็ทำอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียก mind map ไหม ไม่รู้อ่ะเรียกอะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าคุณรู้เรื่องอ่ะคุณก็ไปหาวิธี ที่คุณจดยังไงให้มันรู้เรื่องแต่ผมจดอย่างนี้ผมรู้เรื่อง คุณรู้เรื่องเปล่าไม่รู้คุณไปดัดแปลงของคุณเองแล้วกัน อ่ะมัน property แบ่งเป็น2อย่างคือ intensive กับ extensive ใช่ไหม นิยามว่าไงครับ intensive คือไม่ขึ้นกับมวลใช่ไหม extensive คือขึ้นกับมวลใช่ไหม อันนี้คือไม่ขึ้น กับมวลนะครับส่วนอันนี้ขึ้น กับมวล คำว่าขึ้นกับมวลแปลว่าอะไร คำว่าขึ้นกับมวลแปลว่า ถ้ามวลมาก ค่า ก็มาก ถ้ามวลน้อย ค่าก็น้อย ดื้อๆเลยครับ อย่างนี้เลยนะคือคุณสมบัติที่ถ้าเกิดมวลมันมีมากแล้วค่าคุณสมบัตินั้นมันมากตามมวลเนี่ยอันนี้คือ extensive แต่ที่ไม่ขึ้นกับมวลเลยก็คือ intensive ยกตัวอย่างเช่น ถ้าไม่ขึ้นกับมวลเลยก็เช่นอุณหภูมิความดัน โอเคไหมไม่ขึ้นกับมวลเลย นะครับแล้วขึ้นกับมวลมีอะไรมาก มวล ไม่ใช่กวนประสาทนะไม่ได้กวนตีนอะไรทั้งสิ้นมวลก็คือ extensive property ตัวหนึ่งเพราะว่า ถ้ามวลมาก มวลก็มาก ถ้ามวลน้อยมวลก็น้อย มึงจะพูดทำไมก็แต่เขายกตัวอย่างนี้จริงๆคุณดูดิในตำราก็ยกตัวอย่างอย่างเงี้ย ว่า extensive property ตัวแรกก็คือมวลเพราะว่าถ้ามวลมากมวลก็มากมวลน้อยมวลก็น้อย โอเคไหมมีอะไรอีกที่มวลมากแล้วมันก็มากตาม ปริมาตรไหม ใช่ไหม น้ำ1 ลิตร เฮ้ยโทษอันนั้นมันปริมาตร เอาใหม่ เฮ้ยน้ำ1 ลิตรหนักกี่กิโลอะ 1 กิโล น้ำ1 กิโลกับน้ำ10 กิโลปริมาตรเท่ากันนะ อย่างเงี้ยแปลว่าปริมาตรเป็น extensive โอเคไหม โอเคไหมครับ ผมแต่เอาใหม่อันนี้น้ำอยู่ในแก้ว วางไว้ในนี้ เดี๋ยวผมมีน้ำอีกกระมังหนึ่งมาวางไว้ในห้องนะครับ ความดันที่กด เหนือน้ำบนแก้วนี้ความดันเท่าไหร่1 บรรยากาศนะ ใช่ไหมน้ำที่กดเหนือกระมังผม10 ลิตร1 บรรยากาศไหม ความดันขึ้นกับมวลไหม ไม่นะ อุณหภูมิอ่ะ อย่างเงี้ยเป็น intensive อะไม่รู้มองออกป่ะ อากาศก้อนเล็กๆที่ผมคว้าอยู่ในมือผมอย่างเงี้ยอุณหภูมิ25 องศากับอากาศทั้งก้อนใหญ่เนี่ย25 องศาเท่ากันอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมมวลเล็กมวลใหญ่มันก็มีโอกาสที่อุณหภูมิมันจะเท่ากันได้ใช่ไหม นึกออกไหมอย่างเงี้ยเป็น intensive ความหนาแน่นนะ ความหนาแน่นเป็น intensive หรือ extensive ใครว่า intensive ไม่ขึ้นกับมวล โอ้ยยกสูงๆเลยเมื่อยแล้วผมง่วงใครว่าเป็น extensive ครับใครว่าความหนาแน่นเป็น extensive มีป่ะโอเคครับจับด้วยนิยามนะครับเหมือนเดิม น้ำ1 กิโล หนาแน่นเท่าไหร่ครับ ความหนาแน่นเท่าไหร่ น้ำ1 กิโลมีความหนาแน่นเท่าไหร่1,000 กิโลกรัมต่อ1ลูกบาศก์เมตรใช่ไหม ถูกไหมครับ ใช่ไหมหรือว่า1 กิโลกรัมต่อ1 ลิตรใช่ไหม โอเคไหม อ่ะน้ำสมมติน้ำในแก้วผมนี่นะความหนาแน่นก็ 1,000 ใช่ไหม กิโลกรัมต่อ1ลูกบาศก์เมตรใช่ปะ ถูกไหมผมเดินไปในสระน้ำข้างล่าง ตรงลานกลางคณะ ไอ้น้ำนั้นความหนาแน่นเท่าไหร่ เท่ากันไหม ก็1,000 กิโลกรัมต่อ1ลูกบาศก์เมตรเหมือนกันใช่ไหม ตกลงความหนาแน่นเป็น intensive หรือ extensive intensive ใช่ไหม พอจับประเด็นผมได้ไหมนิยามมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าในทาง thermo เดี๋ยวคุณจะมีค่า คุณจะไม่ค่อยใช้ค่าความหนาแน่นคุณจะใช้ ส่วนกลับของมันที่เรียกว่าปริมาตรจำเพาะเยอะหน่อย เนาะ ปริมาตรจำเพาะก็กลับหัวกลับหางไปนะครับ มันก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรต่อ1 กิโลกรัม โอเคไหม เช่นอย่างเมื่อกี้บอกว่าน้ำใช่ไหมความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมต่อ1ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมถ้าเกิดกลับเป็นปริมาตรจำเพาะก็ จะมีค่าเท่าไหร่ 0.001 ลูกบาศก์เมตรต่อ1กิโลกรัมใช่ไหม ถูกไหม น้ำมีปริมาตรจำเพาะ 0.001 ลูกบาศก์เมตรต่อ1กิโลกรัม โอเคไหมครับไอ้ 0.001 ลูกบาศก์เมตรก็คือ1ลิตรนั่นแหละ ถูกป่ะเพราะ1ลูกบาศก์เมตรมี1,000 ลิตรใช่ป่ะ ถูกไหม 0.001 ลูกบาศก์เมตรก็คือ1ลิตร มีใครมีปัญหากับเรื่องการแปลงหน่วยบ้างครับ มีไหมแปลงหน่วยไปไปมาอย่างเงี้ย จำไว้นะไม่ยกมือนะครับแปลว่าไม่มีนะ เห็นนะ แน่ใจหรือว่ากูยังไม่รู้เลยว่าการแปลงหน่วยคืออะไร โอเคไหมพอแยกออกนะครับก็นิยามจับดูนะ intensive extensive เป็นแบบนี้นะครับทีนี้นิดนึงนะคำว่าจำเพาะมันแปลว่าต่อ1หน่วยมวลนะครับทั้งหลายในเทอร์โมไดนามิกเนี่ยคุณสมบัติของสารเนี่ย เกือบทุกอย่างเราจะวิเคราะห์ในรูปค่าจำเพาะหรือว่าต่อ1หน่วยมวลหมดเลย มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมคุณจะยุ่งกับปริมาตรจำเพาะมากกว่าความหนาแน่น เพราะเวลาคุณวิเคราะห์คุณมักจะวิเคราะห์ว่าต่อ1หน่วยมวลเกิดอะไรขึ้น โอเคนะครับฟังยังไม่รู้เรื่องฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพูดใส่หูไปเรื่อยๆนะครับ